ทุกคนเป็นกันไหมคะเวลาที่เราเร่งรีบแล้วปวดท้องเข้าห้องน้ำวันนี้ตอนเช้าแม่นุ้ยไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนค่ะ แต่ขากลับก็คือปวดท้องมากเลยต้องวิ่งร้อยเมตรกลับมาบ้านเพื่อเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันธรรมดาของแม่นุ้ยเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนแล้วกลับมาเข้าห้องน้ำสบายตัวสบายท้องแล้วแม่นุ้ยก็ออกมาตากผ้าค่ะ วันนี้อากาศดีแต่ลมแรงมากเลย เสร็จจากตากผ้าแม่นุ้ยก็จะมาแช่ข้าวเหนียวไว้ทำอาหารเย็นให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้ทำเป็นนึ่งข้าวเหนียวกับเนื้อทอดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมหั่นเนื้อเพื่อจะหมักเนื้อกันค่ะ แม่นุ้ยก็จะหมักง่ายๆนะคะ ก็จะใส่แค่กระเทียมประมาณ สองสาม หัว เสร็จแล้วแม่นุ้ยก็จะมาหั่นเนื้อแบบนี้ค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะ คล้ายกับเนื้อแดดเดียว หั่นเสร็จแล้วแม่นุ้ยก็จะมาหมักค่ะ หมักก็จะหมักด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาล ซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นแม่นุ้ยก็ใช้ช้อนนะคะ คนให้เข้ากัน เข้ากันเสร็จแล้วแม่นุ้ยก็จะเอาแรปมาแรปแบบนี้ แล้วก็จะเอาไป แช่ตู้เย็นเก็บไว้ก่อนค่ะ หมักเนื้อยังไม่เสร็จเลย เพื่อนแม่นุ้ยก็โทรมาชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวในทาว แม่นุ้ยก็เลยต้องเข้าทาวหน้าสดแบบนี้เลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วแล้วก็เดินทาวไปรอบนึง ซื้อของซื้ออะไรเสร็จแม่นุ้ยก็กลับมารับน้องไอวี่กับ daddy ค่ะ วันนี้ daddy ทำงานที่บ้านพวกเราก็เลยมารับน้องไอวี่พร้อมกันพอกลับถึงบ้านเราก็ได้พักกันประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นแม่นุ้ยกับน้องไอวี่เราก็ปั่นจักรยานไปรับพี่ลุกที่โรงเรียนค่ะ วันนี้พี่ลุกมีเรียน after school ค่ะ แล้วแม่นุ้ยก็ปั่นจักรยานพี่ลุกมาด้วยค่ะ กว่าจะปั่นถึงโรงเรียนก็เล่นเอาแม่นุ้ยปวดขาไปหลายรอบค่ะ เพราะว่าจักรยานคันเล็กหลังจากที่รับพระเอกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องไอวี่กับพี่ลุกก็ปั่นจักรยานกลับ ส่วนแม่นุ้ยก็วิ่งตามจักรยานอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ แต่ละวันของแม่นุ้ยก็จะเดินไปรับไปส่งเด็กๆประมาณ สองสาม รอบค่ะ ตอนเช้าก็จะไปส่งพี่ลุกกับน้องไอวี่ ส่วนตอนเย็นก็จะเดินไปรับอีกรอบนึง อย่างวันไหนที่มี after school แบบนี้นะคะ แม่นุ้ยก็จะเดินเยอะเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าต้องมารับเด็กๆ สองสาม รอบ ใครที่คิดว่ามาอยู่ต่างประเทศได้สามีฝรั่ง มีความสะดวกสบายก็ให้ดูชีวิตของแม่นุ้ยเป็นตัวอย่างนะคะ บางวันวันไหนฝนตกเราก็ต้องเดินตากฝน วันไหนที่หิมะลงเราก็ต้องเดินมากับความหนาวค่ะ ชีวิตมันก็ไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ อย่างอาหารการกินอาหารไทยเราก็ต้องทำเองแบบนี้ค่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะก็เป็นข้าวเหนียวกับเนื้อทอดค่ะ เด็กๆก็คือชอบกินข้าวเหนียวแล้วก็เนื้อทอดไก่ทอดอะไรมากๆเลย ส่วนหวดกับหม้อนึ่งนะคะ พี่เขยของแม่นุ้ยซื้อให้ตอนที่คริสต์มาสสองปีที่แล้วแม่นุ้ยก็ใช้ยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ เด็กๆหลังเลิกเรียนก็คือหิวกันมากๆเลยค่ะ แม่นุ้ยกลับมาบ้านก็ต้องรีบทำอาหารเย็นให้เด็กๆได้กินอาหารเย็นแบบนี้เนาะ วันไหนที่มีข้าวเหนียวเด็กๆก็จะชอบเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามันอยู่ท้องด้วย มีลูกครึ่งฝรั่งบ้านไหนที่ชอบกินข้าวเหนียวเหมือนบ้านของแม่นุ้ยบ้างไหมคะ เด็กๆบ้านแม่นุ้ยก็คือชอบกินข้าวเหนียวมาก วันไหนที่มีข้าวเหนียวก็คือจะกินข้าวเยอะเป็นพิเศษเลย